สวัสดีค่ะ พบกันอีกกับปานไลฟ์สไตล์นะคะ วันนี้ปานจะมาอ่านพระสูตรเรื่องคำสอนที่ทรงสั่งสอนบ่อยมาก อัคคิเวสนะ เรากล่าวนำสาวกทั้งหลายไปอย่างนี้ อนึ่ง อนุสาสนีของเราย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลาย ส่วนมากมีส่วนแห่งการจำแนกอย่างนี้ว่า ภิกษุทั้งหลาย รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง ภิกษุทั้งหลาย รูปไม่ใช่ตัวตน เวทนาไม่ใช่ตัวตน สัญญาไม่ใช่ตัวตน สังขารไม่ใช่ตัวตน วิญญาณไม่ใช่ตัวตน สังขารทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยง ธรรมทั้งหลายทั้งปวงไม่ใช่ตัวตน ดังนี้ อัคคิเวสนะ เรากล่าวนำสาวกทั้งหลายไปอย่างนี้ อนึ่ง อนุสาสนีของเราย่อมเป็นไปในสาวกทั้งหลาย ส่วนมากมีส่วนแห่งการจำแนกจำแนกอย่างนี้ ดังนี้ จบแล้วนะคะ แม้เพียงสักบทเดียวขอให้เพื่อนๆคล่องปากขึ้นใจแทงตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิ สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไปตราบกาลนานเลย สำหรับวันนี้ปานก็ลาไปก่อน ถ้าชอบก็กดติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ